โชว์ด้วย
ดีใจครับเป็นเกียรติมากๆที่ทุกๆปีพวกเราได้มา ร่วมฉลองวันเกิดหรือร่วมเป่าเค้กให้กับ Nine Entertain ปีนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบสอง แล้วนะฮะก็ขอบคุณ Nine Entertain ที่ เอ็นดูพวกเรานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดหรืองานสำคัญอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้พวกเราก็ขอแค่ให้เรียกนุ๊กปายพร้อมรับใช้เสมอครับ
คิวได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้ว
คิวได้อยู่เนาะ
อยู่ได้อยู่เสมอครับ
คิวได้คิวได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้เดินมาทีมงานบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้างานต่อๆไปมาเดี๋ยวให้คนให้ค่าตัวคนละสี่แสนห้าแล้วก็เลย
เอ
เออ
ตอบตกลง
อ
ได้ไหม
เรียกว่า Nine เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเลยได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่เป็นบ้านอีกหลังเป็นครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวที่พวกเรารักเสมอขอบคุณที่คอย อัปเดตข่าวสารนะเป็นเป็นในในในที่น่ารักกับนุ๊กปายเสมอเลย
อืม
อย่างวันนี้แฟนคลับก็มารอกันแน่นเลยของปาย
ตั้งแต่ตีห้าเขามาจับจองพื้นที่
จริงเหรอ
จริง เอาดูไปสัมภาษณ์มาแล้วดิเมื่อเช้าอ่ะ
เออจริงตั้งแต่ตีห้า
เอาไม่เชื่อ
แฟนคลับมาเราตั้งแต่ตีห้าเป็นไงบ้าง
ไม่เชื่อ
อย่าตากฝนอยู่ข้างนอก
ไม่น่าเรานั่งเป็นลมอยู่ข้างหน้าเวที
<laughs> ตอนนี้หลับไปแล้วเพราะไม่ได้นอน
ง่วง เป็นไงบ้างแฟนๆมารอเยอะเลยวันนี้เรา
มัน ผมว่ามันมันมันทุกงานแหละ เอฟ ซี เขาให้ความสำคัญแล้วก็เขารักน้องแบบ คอยผลักดันน้องในทุกๆงานเลยไม่ไม่ไม่ใช่เป็นแค่งานนี้งานก่อนหน้านี้หรือต่อๆจากเนี้ยนุกคิดว่าเขาก็จะมาแบบนี้แหละคือคือขอบคุณจากใจจริงๆครับ ที่รักพวกเรา
ครับ อบอุ่นมากๆครับ
เอออ่ะล่าสุด
เออ
เออแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะอวยพรยี่สิบสองปี
ออก
Nine Entertain หน่อยค่ะ
ไปไปที่วัวก่อน
ก็สุขสันต์วันครบรอบวันเกิดนะครับยี่สิบสอง
ครับ
ปี Nine Entertain ก็ขอบคุณที่อยู่คู่กับพวกเรามาอ่ะพวกเราคนไทยไม่ว่าจะเป็นนุ๊กปายแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพผลงานการบันเทิงคุณภาพมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
อ่ะพี่ปายพี่นุ๊กล่าสุดไป ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมหนองคายไปหนองคายก่อนเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ไปหนองคายคือตอนนั้นที่เราไปน้ำท่วมได้ประมาณสองสามวันแล้วเนื่องจากหนองคายมันเป็นแอ่งกระทะ สิ่งที่ท่วมอ่ะมันแปลกมากที่ท่วมในตัวเมือง อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงท่วมในตัวเมืองเราก็เลยไปถามถามชาวบ้านมันเป็นแอ่งกระทะอยู่ตรงนั้นเออเราก็ไปลุยน้ำท่วมตรงตรงกลางเมืองเลยเออเราเราก็แปลกใจแล้วก็ส่งถุงยังชีพแล้วก็มอบของให้กับมูลนิธิเพื่อไปแจกจ่ายให้กับ
อ่า เออ เรา
คือเวลาเราเห็นไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่เชียงรายหรือหนองบัวที่เราไปมามันรู้สึกมันรู้สึกเศร้าแววตาของคนมันอาจจะมีรอยยิ้มอยู่แต่ในแววตาของเขาอ่ะ มันมันเศร้าที่มันได้รับผลกระทบมากๆ
เราให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ยังไงบ้าง
แล้วก็บอกว่าสู้ๆเดี๋ยวเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเพราะว่าพวกเราทุกคนคนไทยชาวไทยทุกคนน่ารักมากไม่ทิ้งกันเลย
เพราะว่าต้องการการเยียวยา
ใช่ไอส่วนตัวผมนะถึงแม้เรา เราไปลงพื้นที่กับเขาเนี่ย เราไปโดยที่เราไม่มีเงินสักบาท
เออ
เขาก็จะมีกำลังใจนะเพราะว่า เขาได้เห็นอ่าพวกเราลงพื้นที่อย่างนั้นแล้วก็เราไปช่วยแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นจริงๆบางบางบางครั้งบางครั้งเราเราแค่ลงแรงอะไรเงี้ยเขาก็ เขาก็ใจฟูแล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับ
มีเรื่องประเด็นของพี่ก้องห้วยไร่
ครับ
เงินบริจาค เป็นตัวเรารับรู้ไหมว่ามีการแจกเงินให้ผู้ประสบภัยด้วยอะไร
รับรู้ครับรับรู้ครับ
หลายคนมองว่าแบบ มันจะได้กันทั่วถึงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีความคิดเห็นยังไง
การันตีเลยครับเพราะว่านุกอ่ะได้ไปกับพี่ก้องห้วยไร่รอบแรกก็คือไปภาคเหนือแล้วรอบนั้นน่าจะได้ไปประมาณหนึ่งล้านหรือสองล้านนี่แหละ
อ่า
แล้ว พี่ก้องเขา เหมือนกับแบบเขาชัดเจนเลยเขาไปถึงแล้วเขาก็อ่ะแบ่งสถานที่นี้พี่จะให้ห้าแสนนะอีกสถานที่หนึ่งพี่จะให้เจ็ดแสนนะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเขานั่งแจกเด็กๆเลย นั่งแจกนั่งแจกแล้วก็ไลฟ์สดให้ทุกคนเห็นเลยว่า เราให้ทั้งหมดเลยนะเราแสดงความบริสุทธิ์ใจนะอะไรเงี้ย
อืมอืมงบอ่าเกณฑ์การให้ เขาวัดยังไงบ้าง
เอ่อตอนตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้วัดอะไรมากครับเพราะว่าเราไปแค่สองที่
อ่า
เราเราไปไกลมากกว่านั้นไม่ได้เพราะว่าเรามีเวลาแค่วันเดียวแล้วเราก็จะต้องบินกลับแล้วอะไรเงี้ยเราจำเป็นต้องให้แค่สองที่แต่ว่าอ่าครั้งล่าสุดที่ได้เงินบริจาคไป น่าจะสิบล้านไหม
อ่าประมาณ
อ่าประประมาณสิบล้านนุกก็ไม่ได้ไปด้วยรอบนั้นน่ะใช่ใช่ครับ
แต่ก็ยืนยันทุกบาททุกสตางค์ถึงประชาชนแน่นอน
ทุกบาททุกสตางค์ครับ ทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับมัน ไม่รู้ว่าเราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะใช่ไหมอ่าเพราะว่า
อ่า
คือ พ่อแม่พี่น้องเราเพื่อนเพื่อนของเราอ่ะเขาเกิดวิกฤตน้ำท่วม เราได้มาสิบล้านอย่างเงี้ยอ่าอันนี้นุกนุกมองในมุมพี่ก้องนะ
อ่า
เราเราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะอะไรเงี้ย
เออ
ถึงเราเก็บไว้มันก็เป็นเงินที่ มันก็ไม่ได้ของเราแล้วมันก็ไม่ได้ดีสำหรับตัวเราด้วยอะไร
ใครเอาไปมันก็ไม่สบายใจอยู่แล้วครับ
ใช่ครับรับรองว่าไม่ได้เก็บไว้แน่นอน
เรามีเรามีน้อยใจบ้างไหมแบบตั้งใจไปช่วยแล้ว แต่ก็มีแบบว่าอะไรแบบนี้เออคอมเมนต์อะไรแบบนี้
โดนโยงอะไร
ไม่มีครับไม่มีครับมันร้อยพ่อพันแม่ ทุกคนมีสิทธิ์คิด ใช่ครับ อย่างถ้านุกไม่ใช่นักร้องไม่ใช่ นักแสดงไม่ใช่ดาราอย่างเงี้ยบางครั้งนุกก็อาจจะคิดเหมือนพวกเขาก็ได้เพราะว่านุกเห็นแค่ในสื่อใช่ครับ แต่แค่เราอยากจะบอกว่าเราช่วยแบบเต็มร้อยจริงๆเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดแค่นั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปคิดมาก
หลังจากนี้จะไปอีกไหมคะ จะไปด้วยกันอีกไหมคะ ลงพื้นที่
มีแพลนไปลงพื้นที่อีกไหม
ตอนนี้ก็ก็มีแผนครับแต่แต่ อยู่ในสถานการณ์ที่เฝ้าระวังอยู่เพราะว่าตอนนี้ขอนแก่นก็เหมือนจะวิกฤตเหมือนกันขอนแก่น
อ่า
ใช่
คือจังหวัดที่เราทั้งสองคนอยู่ใช่ในในใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นแถวจังหวัดเลยอันก็ได้รับได้รับผลกระทบหมดทั้งหมดเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเราจะไปที่ไหน
แล้วมีได้ถามคนที่นั่นไหมคะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแล้ว
บ้านเราอ่ะ บ้านเรายังไม่ท่วมเนาะ
บ้านเราตอนนี้บึงหนองบึงหนองโคตร ตอนนี้ปิ่มปิ่มแล้วครับปิ่มปิ่มแล้วเพราะฝนตกไม่หยุดเลยใช่
อ่า เออ ที่บ้านเขาต้องเฝ้าระวังยังไงบ้างแบบยกของขึ้นรอเตรียมหรือเปล่าหรือว่ายังไง
น่าจะมีตอนนี้เขาพยายามสูบน้ำจากจากคลองบึงหนองโคตรไปอยู่ อ่าเราก็เฝ้าระวังโดยหาหาที่กั้นน้ำมา
บ้านพี่นุ๊กเราท่วมยังคะ
เอออยู่ใกล้ๆกันครับ ใกล้ๆกันครับ
เป็นปีเหมือนกัน
ถ้าท่วมก็คือไปด้วยกันนะครับ ก็ก็ปิ่ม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 
อ่ะให้
ใช่
ครับ แต่มันก็อยู่ไกลอยู่ไอ้ที่ว่าพี่ปายบอกว่าปิ่มปิ่มอ่ะก็อยู่ไกลกับพวกเรา พอสมควรอยู่
เออ
งานมียกเลิกมั้งไหมคะ งานที่แบบอ่ะ
ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเอองานต่างจังหวัด
เชียงรายหนองคายอะไรเงี้ย มีแบบที่โดนโดนโซนๆนั้นบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีโซน
ไม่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 ใช่ไม่มียกเลิกนะฮะยังไม่มีรับ
อายเป็นกำลังใจให้แบบพี่น้องที่ประสบภัยหน่อย
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่กำลังประสบภัยตอนนี้ทั่วประเทศเลย ในทุกสถานที่ที่กำลังโดนน้ำท่วมอยู่นะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ ถ้า ในวันไหนที่นุกมีโอกาสได้นุกกับปายได้ลงพื้นที่ให้กับทุกคนนะครับ เราสัญญาว่าเราจะไปลงพื้นที่อย่างน้อย เราอาจจะช่วยทุกคนไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราช่วยได้เลยคือ เราจะไปทำให้ทุกคนเขาเรียกว่าใจฟูมากขึ้นทำให้ทุกคนหายเครียดมากขึ้นอะไร
ก็ ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในรอยยิ้มนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนจิตใจเข้มแข็ง แล้วก็ผ่านทุกวิกฤตไปได้ด้วยกัน ไม่ต้องกลัวว่าทุกคนจะยืนอยู่แค่คนเดียว ยังมีพวกเราไม่ใช่แค่นุ๊กปาย มีพี่น้องชาวไทยยังอยู่ข้างๆทุกคน
อ่าล่าสุดจะออกเพลงคู่แล้วนะจ๊ะ
ครับ
เอ้ยโปรโมทได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
มันเป็นโปรเจกต์พิเศษครับ
ไม่ใช่พิเศษ
ใช่
เอาไปพูดเลยเพราะผมโพสต์ไปแล้ว
เป็นโปรเจกต์พิเศษจากค่ายใหญ่ที่
อ่า
ที่ มีผลงานเพลงให้นุ๊กปาย
X กับค่ายใหญ่
ซึ่งบอกไม่ได้ใช่ไหมว่าค่ายใหญ่
เออ
ยังขออุบไว้ก่อน
ทางอโศกหรือว่าทางเกษตรนวมินทร์คะหรือยังไงเอ่ย
เอ้ย นี่นี่นะฮะให้ ให้ลองเสี่ยงดวงดูเอง มันมีไม่กี่มันมีไม่กี่ค่ายหรอกค่ายใหญ่ใช่ไหมล่ะเออ
เออ
ที่ที่ไม่ตอบเพราะว่าเกษตรนวมินทร์เหลือส่งมันไม่รู้เรื่องนะครับ
เออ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 
แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่
เออมันมีมันมีสองอันนี่แหละ
เออ
ไม่ไม่
แล้วตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว
อะไรนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับอยู่อยู่ที่ว่าทางผู้ใหญ่เขาจะ
ใช่
ปล่อยตอนไหนแค่นั้นเอง
เห็นผลงานปุ๊บทุกคนต้องตกตะลึงแน่นอนครับ
อ่า
ผลงานชิ้นโบแดงของเราจากไม่ไม่ปล่อยเพลงคู่มาสองสามปีแล้ว
เออ
แน่นอนทุกคนต้องว้าวว้าวว้าว
เป็นแนวแบบไหน spoil ได้ไหม
เป็นแนว อาร์ แอนด์ บี ครับ
ไปแล้ว
เอาเล่นยากเลยเหรอเล่นยากเลยเหรอทางถนัดเนาะ
เดี๋ยวทำไม อาร์ แอนด์ บี
เย้
อ่ะ
เออ
มันรู้จักหรือเปล่าไอ้มีเป็นยังไงครับ
ถือว่าเป็นการ
รู้จัก
เออเป็นยังไงครับ
ก็แนวเพลงที่เราร้องกันแหละ อาร์ แอนด์ บี
มันต้องเต้นอาร์ซิเปิลซะหน่อยนะพี่
จริงๆผมก็ไม่รู้หรอก
เอา ทิปเปิ้ลด้วยหลอกให้เราร้องก่อนเนี่ย
จริงจริง
อ่ะมันมันจะได้ฟัง ภายในเดือนนี้เลยไหมหรือว่าเดือนหน้าเลยไหม
เอ่ออันนี้การันตีไม่ได้ครับแต่ว่า ภายในปีนี้แน่นอน
อ่า
ไม่ไม่เร็วๆนี่แหละเร็วๆนี่แหละเอออยู่อยู่ที่ผู้ใหญ่
ใช่
ผู้ใหญ่เขาจะปล่อยตอนไหน
แต่
เออแบบว่า
อาร์ แอนด์ บี ครับ
เขาเฝ้ารอดูนะแฟนๆ
มันนานมากพี่
ใช่เพราะว่าสองปีสาม
มันสองสามปีอะเราไม่ได้ปล่อยเพลงคู่มา แล้ววันนี้เราเราดันมาทำเพลงคู่แล้วก็เหมือนกับแบบ เอ้ยไม่อยากพูดเยอะป่ะ
พอแล้วพอแล้ว
มันจะหลุดเหรอ
พอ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 
มันจะหลุด
มีมีเต้นไหมมีเต้นไหม
อ่ามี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 ไหมวะ
เออ
มันเป็นเพลงเต้นเพลงเร็วเพลงช้า
เพลงเต้นได้ครับ
เพลงเต้นได้
แล้วมันเป็นมันต้องเต้นคู่กันไหม
อ๋อผมผมรู้แล้ว ไม่มีเต้นครับในเพลงครับ
เอา
แต่
แต่ว่ามีเป็นวิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดียครับ
โอ้จริงเหรอ
หรอ
เออเออ
หรอ
แล้วออกมาไม่มีนะ
มีเรื่องไหนจริงบ้างเนี่ย
อันไหนเรื่องจริง
เอ้ยอันนี้เรื่องจริงใช่
จริงจริง จริงจริง
คือวิ่งไล่กันทั้งเพลง
จริงจริง
จริงๆอ่ะโอเค
หนังอินเดีย
วิ่งไล่มันจะมีช็อตหนึ่งใหญ่ๆที่วิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดีย
เออ
คอยดู
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องวิ่งไล่กัน
เออ
ผู้กำกับเขาบอกเฮ้ยน้องเอางี้แล้วกัน เคยดูหนังอินเดียไหมเออวิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดียเลยแล้วก็วิ่งอย่างนั้นแหละ คอยดู
เออ
แล้วไม่ขำกันเหรอตอนวิ่งอ่ะ
ก็ขำอยู่นะพี่แต่เหนื่อยมากกว่า
นะคะปายคะเหมือนมีเพจดังอ่ะมันไปโพสต์ว่ามีเหมือนแบบเราจะได้งานพรีเซนเตอร์งานหนึ่งของเพื่อนไฮโซคนหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวรอฟังเร็วๆนี้เนาะ
อ่า
แล้วคราวเนี้ยถูก cancel เขาไม่เอาเราเพราะว่าแฟนคลับอ่ะเยอะ
เออแต่ตามจริงในความคิดของปายมันน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันทั้งสองฝ่ายเหมือนกันเพราะว่าปายก็คุยกันกับทั้งสองฝ่ายว่าเออมีมีข่าวออกแบบนี้ออกมาได้ยังไงแต่เขาก็บอกว่ายืนยันว่าไม่มีมันแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นจริงด้วยแล้วแฟนคลับ ปายถึงเฟลว่าแฟนคลับของเราน่ารักเสมออาจจะไม่ อืมข้างนอก ข้างนอกอาจจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ข้างในเรารักกันมากๆก็เลยแบบว่า ไม่อยากให้ใครดูถูกความรักที่เรามอบให้กันใช่ครับ
จริงๆปายไปคุยกับทางพี่น้ำหวานเขาว่ายังไงบ้างอ่ะ
อ่า ก็คือถามเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมันเป็นยังไงหรือว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ตามจริงคือเราไม่ได้มีพรีเซนเตอร์หลายตัวที่เราจะต้องรับอยู่แล้วมันมีแค่ประมาณสองตัวที่เรารับมาใช่ครับผมมันก็เลย มันก็เป็นน่าจะเป็นข่าวข่าว fake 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 news ครับ เออ
เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางพีคใช่ไหม
ไม่มีครับก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆใช่
น่าจะเข้าใจผิด โลกออนไลน์
อ่ะปายก็ยืนยันว่าแฟนคลับปายก็น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ น่ารัก
โอเคอ่ะ ให้ฝากรอติดตามเพลงใหม่เราหน่อย
ก่อนก่อนจะเพลงคู่ขอฝากเพลงเดี่ยวก่อนได้ไหมครับ
เออเอามามามา
อ่าขอฝากผลงานเพลง
เพลงเดียวปล่อยวันไหน
น่าจะเป็นประมาณต้นเดือนตุลาคมนี้ครับผม
เพลงเดียวจะปล่อยก่อนเอาเพลงเดียวของไปจะปล่อยก่อนเพลงคู่
อ่า
เร็วๆนี้
ใช่ครับ
ได้รับชมแน่นอนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ไม่ใช่ครับอันนั้นผลงานเพลงนุ๊กธนดลครับ
เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่
เออ
เพลงใหม่
เพลงใหม่เป็นผลงานเพลงที่มีชื่อว่า Farewell ที่แปลว่าการจากลาแต่ Farewell ที่นี้ก็คือเป็นการแอบรักใครสักคนแต่ไม่กล้าบอกเขามันก็เลยได้เก็บไว้แค่แค่กับเรา เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่อยากมีเพื่อน
อืมคุณคุณเนาะคุณคุณเนาะ
ปล่อยไปแล้วนี่เขาเขาปล่อยลง TikTok ไปแล้วท่อนหนึ่งฮะพี่พี่ลองเอาไปตัดไปตัดมาใส่ดูแล้วก็พี่พี่ลองคลิกเข้าไปดูด้วยว่าใครติด top หนึ่งในมันผมติด top ครับ เป็นเพียงเขาแต่ผม top ครับ ผมอ่ะผมอยากจะบอกว่าผมอ่ะของจริง
ท็อปอะไร top แป๊บเดียว
ผม
ยอดยอดไลค์น้อยกว่าผมครับ ใช่
ลงแล้วเหรอ ผมของจริง
โอเคค่ะ
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ ไอ insert insert ภาพก่อน
ของจริง ฮะ เอา
มีภาพนิ่งด้วย
เอาเอาหรือเปิดเล่น
โอ้ยเล่นกับพ่อเปิด
ถ่ายอะไร
ความสัมพันธ์
อย่าแซวเขา
ก็มีแค่เฮาสองคน
ทั้งคู่กล้องโทรศัพท์กล้องนี้ค่ะ
โอเค
หนึ่งสอง
อ่ะกล้องนี้ต่อจ้า โอเคเรียบร้อย
โอเคพี่นุ๊กพี่ปายข้างหลังขยับขยับหลังนิดนึงขยับ ภาพนิ่งนิดนึงค่ะภาพนิ่งนะภาพนิ่งนะหนึ่งสองสามโอ้ยหล่อมาก หนึ่งสองโอ้ยหล่อมาก
อ่ะกล้องนี้ก่อนนะ อ่ะกล้องนี้ก่อนนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสามขอแนวนอนนิดนึง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
หนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้หน่อยนะ
โอเคขอบคุณครับ สิบหก Pro Max นิดนึง
อ่า
ใช้ดีปะ
ฝั่งนี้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 
สิบหก Pro Max ไหมน่ะ
สิบหกหรอ
อันนี้ขโมยเหมือนกันขโมยเพิ่งขโมยเหมือนกัน
ขโมยมา
เพิ่งขโมยจากช็อปอ่ะไปไปไป
เอาเอาทำไงก่อน
หล่อมากคุณธนดล